สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ครับผมจะมาเปลี่ยนไอ้ ตัวไอ้พัดลมบ้านเฮานะครับ ที่ว่ามันหมุนช้าๆนะครับผมเวลาเฮาเปิดแล้ว มันหมุนช้านะครับเนาะ มันมีวิธีเปลี่ยนอยู่ครับผมพี่น้องอย่าไปถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ มันหมุนช้ามันสามารถแก้ไขได้ครับพี่น้องครับ มีวิธีเฮ็ดอยู่ครับผม มันเป็นนำตัวนี้ครับผม นี่ครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ครับผม ที่ว่าพัดลมมันหมุนช้าเนาะ <coughs> เวลาเราเปิดเกียร์หนึ่ง มันบ่ค่อยหมุน เกียร์สองเกียร์สามแล้วมันเริ่มแห้งครับผมมันเป็นกับตัวนี้ครับผม เขาเอิ้นภาษาช่างเขาอาจจะเอิ้นเป็นตัวซี่ตัวหยังนะครับผม นะครับ ราคาบ่แพงครับตัวนี้ ประมาณ20บาทหรือว่า25บาทสูงสุดประมาณ30บาทครับผม เราสามารถเปลี่ยนได้ครับผมมัน อยู่ในหลังพัดลมของเรานี่แหละครับผมเดี๋ยวเทียบให้เบิ่งครับผม ใครอยากรู้นะครับผม ติดตามคลิปผมผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับผมคลิปนี้ครับผม บ่ต้อง ไปเสียซื้อพัดลมใหม่ครับผมเสียแค่20บาท30บาทเราก็สามารถเปลี่ยนได้เองครับผมเนาะ โอเคครับผม ครับผมพี่น้องครับตอนนี้เราก็ ถอดก้นตัวนี้ออกมานะครับเนาะ ก้นพัดลมนะครับเนาะ เรากดถอดตัวนี้ออกมาก่อนครับผมแล้วก็ เราสิมาถอดตัวนี้นะครับผม แล้วก็เราสิเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เนาะนี่เนาะ เห็นนะครับเนาะ เราถอดตัวนี้ครับตัวนี้นะครับที่มันเสียครับ มันไม่ได้เสียหรอกครับแต่ว่ามันอาจสิเสื่อมสภาพนะครับผม ระบบมันเสื่อมสภาพเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวนี้เดี๋ยวมันก็แห้งคือเก่าครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเราสิทำการเปลี่ยนครับผม ตัดออกเลยครับ ตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าตอนสตาร์ทมันสิช้าครับผม มันเหมือนตัวนำไฟอะไรสักอย่างนะครับ ภาษาช่างเขาเอิ้นว่าตัว C นะครับเนาะ แต่เราสามารถเฮ็ดได้ครับผม โอเค นะครับ มันจะมีสองสายนะครับสายสีส้มกับสีดำนะครับผม แล้วก็ลอกตัวนี้ออกก่อนครับ
เห็นหน้าเห็นตาเลย
ออกแล้ว เดี๋ยวให้ตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่ซื้อมานะครับ25บาทครับผมตัวนี้ใส่ครับ ตัวนี้คือ ตัวท่อหดนะครับ เวลาเราเชื่อมสายไฟกันใส่แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่นะครับผมแล้วเอาไฟลนนะครับมันสิหด แทนสายไฟตัวเก่าเรานะครับ นี่ครับ บ่กี่บาทครับนี่ครับทุกอย่าง20มีนะครับเนาะ เราเสียบเข้าไปก่อนครับผม ครับเห็นปะ มาใกล้ๆครับ รอยต่อของสายไฟนะครับเดี๋ยวเราจะไฟลนนะครับ แต่ตอนนี้ยังบ่ลนครับสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับว่ามันสิแรงบ่พัดลม เราต้องลองเบิ่งก่อนครับผม เพื่อตัวนี้ มันเสียเราก็บ่รู้นะครับเนาะ เราซื้อมาใหม่เราลองเบิ่งก่อนครับผมก่อนที่เราสิอันนี้ครับ โอเค เสียบปลั๊กบัดนี้ เสียบปลั๊กแล้วครับ เกียร์หนึ่ง ลองเบิ่งครับเกียร์หนึ่งเนาะ ไปแล้วเกียร์หนึ่ง ได้การนะครับพี่น้อง เกียร์สอง ย่านแต่หนาวแล้วบัดนี้ เดี๋ยวลองเปิดดูทีนึงครับ โอเคครับ ประกอบอันนี้ครับ แค่นี้ครับบ่มีหยังครับบ่มีหยังมากมายครับ พัดลมครับอย่าเพิ่มทิ้งนะครับเด้อ ถ้ามันหมุนช้าหรือว่า เกียร์หนึ่งมันบ่หมุนจังซี้แสดงว่าตัวนี้ครับเสียครับ ตัวนี้ครับราคาบ่กี่บาท บ่เกิน30บาทครับ โอเคครับพี่น้อง